อเขาบอกเลยแม่ก็เลยบอกแต่ตัวบอกหมอก็บอกอย่าไปกินทอดดุให้กินต้ม
ต้มเนาะทอดเป็นน้ำมันอย่าให้กินแล้วต้มน่ะอันใบมะกอกอ่อนน่ะเห็นเขามาต้มเนอะเขาบอกว่าต้มแล้วกินกับแจ่วอันว่าบ่ขมก็ลองเบิ่งเด้อมันเป็นยาจากยอดหนึ่ง
แม่ที่ลองอยู่คือกันแต่ว่าให้แม่หายไข้ก่อนแม่เป็นโรคกระเพาะแม่ก็คิดแม่ก่อนพ่อเป็นเป็นยาง
มันเป็นยาเคลือบกระเพาะก่อ กล้วยโรคกระเพาะนะเจ้านะกล้วยดิบกล้วยดิบกล้วยอ่อนนะปอกเปลือกเคี้ยวกินเล่นจากลูกหนึ่งตอนเช้าโรคกระเพาะเคลือบสามมื้อหายยางกล้วยรักษาธรรมชาติ
ยางก็กระ มันมันได้แม่ลองแล้วเจ็ดวันก็บ่ขี้เลยได้เลย
เออแต่ก็มันสิไปทางอีกก็มันก็มีข้อใกล้เคียงอีก <laughs> ผู้เจ้า
แม่ลองเบิดแล้วหมอเขียวเอ้ยตัวบอกอย่างแม่ลองเบิดแต่บกอนนี่ยังลองบ่ได้เพราะว่าบางครั้งแม่จึงกินยากระเพาะอยู่
เออ อืม อันน่ะ
พอพวก
บ่ต้องรอหายไข้ดอกมันเป็นยาน้ำยอดอ่อนนะหรือว่าลูกอ่อนนะเพิ่นเอาเขาเดี๋ยวนี้เขาเอาเฮ็ดมาเป็นยาเนาะเขามาต้มเป็นชาหรือเขาเอามาลวกกินกับแจ่วยอดมันอันมะกออ่อนเอ้ายังว่าอยู่
สมัยแต่ก่อนเนาะฮอดหมกกินกันมาพี่กว่าอันลูกบกอ่อนนะ
บ่เห็นเจ้าบ่เคยพาข้อยกินข้อยบ่เคยกินเนาะ
หลายตั้งแต่โตบ่เกิดพวก
หยาอันนี้มาเห็นเนี่ยเขาฮอดหมกเขาย่างกินกับน้ำพริกกะปิแล้วทีนี้ยอดอ่อนนะเอามาลวกแล้วทีนี้มันเป็นยาเรามาต้มเห็นบ่เห็นบอกคนนึงเขาเจอเชื้อมะเร็งแล้วทีนี้เขาต้มใบมะกอกกินเอ้าไปตรวจอีกเทียบ่เจอซ้ำว่าซั่นใช่
มันทูกเป็นบางคน
ก็ว่าแหละทุกโรคแหละยายมันดวงจะเหมาะเจาะอันเรื่องแบบเนี้ยอันไหนลองได้ก็ลองเพราะมันไอ้ของพวกเนี้ยมันมันบ่ได้เสียอืมมันบ่ได้เสียเขาก็ต้องสังเกตเจ้าของ
หลังอยู่อันที่ว่าแม่ยังตอบรับตัวบ่ได้เนาะเพราะว่าบางครั้งแม่ต้องกินยากระเพาะอยู่แม่เป็นมาตั้งแต่เด็กน้อย
โอ้ยอย่าว่าเธอเออวีนกับงานกินบ่ตรงเวลาห้าวตำวนคนขยัน <laughs> เอาเห็นลูกสาวส่งตังค์ให้อยู่
เจ้าได้อีกอะ
ลูกสาวล่าอยู่ในกลุ่มไลน์เขียนมาอยู่ว่าโอ้บ่นี่บ่ได้โทรหายายกำลังวุ่นเลยยุ่งงานว่าซ่านฝากให้ยาย
ตรงต่างอย่างอีก
อ่ะลูกสาวล่าก็เห็นในกลุ่มเมื่อกี้นี่ติ๊กเข้ามาเมื่อกี้นี่
เท่าได้ล่ะ
สองพันนะโน้ยยอดซ้ายยอดขวาเหลือกินจะสุไปเก็บเบิดหลายละเอาไว้แต่เล่นหวยหั่นซื้อกินเนี่ยอ่ะได้กินลาบหมูยัง
เรียบร้อยแล้วกระชวที่ได้ลาบคั่วก็คั่วไว้กันอย่างว่าไข่ก้อนแม่อีปุ๋ยมันก็ไปเฝ้าร้านค้าอย่างว่าอีปุ๋ยมันไปไปเลี้ยงบักเบสไปเลี้ยงโรงเรียนก็เลยบ่ได้กินไอ้ตัวกับแม่ก็ว่าให้ตัวฟังไข่เนาะอยู่นอกคันเด
อืม แล้วลาบมื้อไหนหากันลาบมื้อนี้
ลาบเมื่อวานเนี่ย
อืมอืมอืมแล้วเมื่อวานบ่ได้คุยโอเค
แม่ ตัวไม่ได้โทรนะ
หายเจ็บหายไข้ยาสูสำอ้อยอยู่ผู้เดียวแข็งแกร่งอ่ะลุกขึ้นฮึบฮึบฮึบเข้าลูกกำลังหาเงินหาทองนะเห็นบ่น่ะลูกสาวล่าน่ะอันคนใกล้กระเบิงอยู่ตะกุยตะกุยอยู่ <chuckles> มีแต่แนว อืม
แม่ก็บ่ได้ว่าให้หรอกแม่ก็อยากให้เขาฮักกันหอมกันแม่สิได้สำบายใจถ้าว่าลูกยุ่งกันนี่
อืม
เพราะว่าถ้าครอบครัวใดขึ้นชื่อว่าลูกว่ายุ่งกันแล้วช่างเขาเถอะมันทำบ่ได้หรอกแต่ว่ากับเขาบ่ได้มันก็คิดโอ้วาสนากูเนาะลูกก็บ่ถูก
บ่ได้แล้ว ไปยุ่งบ่ได้ อยู่ตรงกลางบ่ได้ คู่ไผคู่มันนะ อืม หนักหมู
กล้านะ
หนักหมูแค่ไถไส้มันไปยุ่งใกล้เขาเขาก็ต่อยตาเขียวกลับเพราะนั้นนะเฮ้ย
วาสนากูเนาะ เรากูก็บ่ถูกบ่ต้อง
<chuckles> ตอกกลับด้วยคำเว้าก็เจ็บแล้วลูกนะ แม่นบ่ อืม
ชีวิตกูก็บ่ถูกบ่ต้องกัน มาตกลูกก็บ่ถูกบ่ต้องวาสนาหยังมันก็คิดไปของมันคนเฒ่าไปเออช่างแม่นเถอะเว้ยเดี๋ยว
เออ บ่ต้องไปเจ็บผิดให้ทุกข์ใจเจ้าของ
มันหลงนะ
รักษากายใจนี่คือการช่วยเหลือลูกทางใกล้ทางไกล เออ ถึงบ่ถูกบ่ต้อง ถ้าแม่เจ็บป่วยหันหน้ามาเงินบ่พอก็สิวนอลเวงกันอีก อันนี้แหละช่วยลูกแล้ว ช่างมันแล้วแต่ชีวิตเขาเจ้าอีเฮ็ดหยังเจ้า